สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กไบร์ทพากินของอร่อยพาคุณผู้ชมครับมากันที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเด็ดถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีคือเฮียวัตรนั่นเองครับเขาอยู่มานานดั้งเดิมแล้วก็เก่าแก่ในย่านนี้มากๆ ที่เห็นคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นแบบแห้งครับคือเครื่องแน่นมากๆราคา สี่สิบห้า บาท ส่วนนี้เป็ดตุ๋นครับแต่เป็นน้ำฮะเส้นเหมือนกันเลยมาเริ่มคลุกแต่ว่าเขาจะให้ปรุงมาก่อนนะ มาชิมครับ น้ำคือกลมกล่อมครับใส่พริกไปสามช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดเดียวครับเส้นบะหมี่ก็เป็นแบบเส้นแบนครับอร่อยลวกมากับแบบกำลังดีตามด้วยเลือดเป็ดนุ่มมากแล้วคือในตัวเลือดเป็ดคือมันมีน้ำแบบน้ำพะโล้ซึมอ่ะคุณแล้วตามด้วยบะหมี่ครับ และที่ขาดไม่ได้คำนี้ เนื้อเป็ดคือตุ๋นมาแบบนุ่มละลายในปากและตับเป็ดครับอร่อยมากแล้วก็ตามด้วยบะหมี่อีกสักทีหนึ่ง คือมันดีอ่ะองค์ประกอบรวมคือดีนะครับตามด้วยเนื้อเป็ดครับแล้วก็ตามด้วยตับเป็ดอีกทีโอ้โหคุณอร่อยมากแล้วก็ตามด้วยเลือดครับคือเขาให้เยอะมากมาถึงแห้งครับแห้งก็ไม่มีอะไรมากคือเขามีซีอิ๊วดำมาแล้วแล้วก็ปรุงพริกเพิ่มแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำส้มนิดนึงนะครับมาคำแรก เลือดเป็ดนุ่มมาก เนื้อเป็ดครับคือเขาตุ๋นมาได้แบบละลายจริงๆบะหมี่ลวกมาดีกรุบกรับไม่เละไปครับ คืออร่อยกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวตามด้วยตับเป็ดนิดนึงส่วนใครมีร้านไหนแนะนำก็อย่าลืมมาแชร์กันส่วนใครเห็นคลิปคลิปตอนไหนก็อย่าลืมพิมพ์มาทักทายกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วน่าเจอกัน